พนักงานผู้บริหารของเจียไต ที่ร่วมกันมาทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษ ผมถือวันนี้เนี่ยเป็นวัน พืชมงคล วันที่เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ผมจะจดจำเพราะเป็นปีที่เจียไตกำลังทำสิ่งใหม่ๆสิ่งที่น่าจะเป็นหวังว่าจะเป็น ประโยชน์แก่ทางด้านของภาคเกษตรในประเทศไทย กำลังจะเปิดเจียไต๋ เอ็กซ์พีเรียนซ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาต ทางแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณเบื้องหลังเบื้องหลังจริงๆของงานนี้นะครับทางพนักงานของเจียไต ทางผู้จัดการของเจียไตผู้บริหารของเจียไตทุกคน ซึ่งทุ่มเททุ่มเทนะครับผมกล้าพูดเลยว่าวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มารับผิดชอบว่าต้องทำงานนู้นงานนี้แต่ทุกๆคน มี ใจนะครับที่จะทำให้การเกษตรทำให้ภาคเกษตรบ้านเราเทียบเท่ากับทางด้านของการเกษตรในประเทศที่เขาเจริญกว่าเราแล้วก็มีเงินมากกว่าเรานะครับ คุณหนุ่ยก็พูดไปแล้วนะครับสิ่งที่เน้นจริงๆคืออยากให้ภาคเกษตรบ้านเรา รวยมีเงินเพราะว่าคนในเมืองไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเงินจะไหลมาเทมานะครับก็ขออนุญาตนะครับวันนี้ขอ เชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ ช่วยปรบมือนะครับให้ชาวเจียไตทุกคนหน่อยครับ
ขอขอขอบพระคุณคุณนวัดมากนะคะ